โอเคมาห้าสี่สามสองเริ่ม สวัสดีครับวันนี้กลับพบกับ channel อัมเมทิกแล้วนะครับมาในหน้าสดมากนะใส่หมวกไม่ใช่อะไรคือผมยาวและฟูมากนะครับวันนี้อ้ำก็จะมารีวิวแล้วก็ recap นะครับซีรีส์ที่อ้ำเพิ่งได้ดูจบไปนะครับผมเป็นซีรีส์ที่อ้ำเนี่ยเป็น big fan มากๆอ้ำชอบซีรีส์เรื่องนี้มากนะครับตั้งแต่ซีซั่นแรกนะครับนั่นคือซีรีส์เรื่องเด็กใหม่นะครับ Girl from Nowhere The Series ซีซั่นสองนั่นเองแนนโนกลับมาอีกครั้งหนึ่งใน Netflix นะครับแปดตอนรวดดูกันทีเดียวไปเลยนะครับซึ่งอ้ำก็ได้ดูไปแล้วนะครับทีเดียววันเดียวจบทั้งแปดตอนนะครับเพราะว่าไอ้ที่บอกว่าอ้ำเป็น big fan นะครับแนนโนเป็นเป็น character ในโลกของซีรีส์ที่อ้ำชอบมากอ้ำจะชอบตัวละครฝ่ายหญิงที่มีพลังที่ epic อะ Maleficent Scarlet Witch อะไรอย่างเงี้ยวันนี้นะคะอ้ำจะมารีวิวแล้วก็ recap ความรู้สึกหลังจากที่ได้ดูซีรีส์นี้จบไปนะครับเหมาะสำหรับคนที่ทั้งยังไม่ได้ดูแล้วก็ดูมาแล้วแล้วก็อยากจะมีเพื่อนมาเมาท์มอยพูดคุยกันนะครับแล้วก็วันนี้อ้ำจะมาพูดถึงประเด็นต่างๆหลังจากที่อ้ำดูจบไปนะครับว่าอ้ำรู้สึกยังไงบ้างแล้วก็มีอะไรที่มันค้างคาใจที่อยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับอ้ำเริ่มให้คะแนนเลยดีกว่านะครับเด็กใหม่สอง Girl from Nowhere The Series เนี่ยอ้ำให้คะแนนไปเก้าเต็มสิบครับผมถือว่าเยอะมากๆเลยนะอ้ำให้เก้าเต็มสิบเพราะว่าอ้ำรู้สึกว่าพล็อตแต่ละพล็อตของแต่ละตอนก็คือสนุกแล้วก็น่าน่าสนใจทุกตอนแล้วก็พล็อตที่เป็นเส้นเรื่องหลักของซีรีส์อะซีซั่นเนี้ยมันจะไม่ได้เหมือนซีซั่นที่แล้วที่มันจะซีซั่นแรกคือตอนนึงจบตอนนึงจบตอนนึงจบแต่ซีซั่นเนี้ยมันจะมีพล็อตที่เชื่อมแต่ละตอนให้มันเป็นเรื่องเดียวกันแล้วอันเนี้ยดีมากเพราะว่าพอมาลงใน Netflix ใช่ไหมมาลงแปดตอนรวดมันมีเปอร์เซ็นต์สูงมากที่คนจะแบบเออดูตอนแรกพอแล้วจบแล้วก็ดูข้ามข้ามได้ไม่จำเป็นต้องดูครบทุกตอนแต่พอมันมีเส้นเรื่องของมันเส้นเรื่องหลักของเรื่องอีกอะมันทำให้คนอะดูตอนนี้จบเฮ้ยอยากรู้เรื่องราวต่อไปดูอยากดูอยากดูจนกลายเป็นว่าแปดตอนเนี่ยเป็นแปดตอนที่สนุกทั้งในตัวของแต่ละตอนเองแล้วก็ทั้งในเส้นเรื่องของซีรีส์เองอ้ำรู้สึกว่ามันสนุกมากและอย่างหนึ่งที่ซีรีส์นี้ให้ก็คือประเด็นทางสังคมในแต่ละตอนซึ่งหลายๆคนจะบอกว่ามันเป็นประเด็นเกี่ยวกับโรงเรียนซะส่วนใหญ่แต่สำหรับอ้ำตั้งแต่ซีรีส์สั้นแรกแล้วเขาเอาหยิบยกโรงเรียนมาเป็นแค่เหมือนเป็นสิ่งแทนอะทุกคนจะรู้แล้วว่าโรงเรียนเปรียบเสมือนเป็นการจำลองสังคมการจำลองโลกจริงๆมันใส่เรื่องประเด็นสังคมอะไรลงไปได้ทุกอย่างเลยโรงเรียนมันแปลว่ามัน magic นะมันมหัศจรรย์ตรงที่ว่าโรงเรียนสามารถเอาประเด็นสังคมอะไรก็ได้ใส่เข้าไปในนั้นและมันไม่ประดักประเดิดอะอินได้รู้สึกแบบเออ ในโรงเรียนมันเกิดขึ้นอย่างนี้ได้แล้วก็มันเป็นเรื่องจริงๆว่ะมันเคยเกิดขึ้นมาเหตุการณ์แบบนี้เลยเรื่องจริงๆอะไรเงี้ยมาพูดถึงตอนที่ชอบมากที่สุดดีกว่าทั้งแปดตอนอ้ำชอบทุกตอนเลยนะแต่ตอนที่อ้ำชอบที่สุดสำหรับตัวอ้ำนะครับอ้ำว่าหลายๆคนก็เป็นอ้ำไปอ่านใน Twitter ทุกคนก็คล้ายๆอ้ำอ้ำชอบตอนที่หกที่สุดก็คือตอนห้องสำนึกตนนะครับหนึ่งคือเขาเลือกเล่ามุมมองทุกอย่างเป็นภาพขาวดำแล้วก็เป็นภาพแบบสี่ต่อสามอะ แบบ เกือบหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะแบบมันจะแคบแค่เนี้ยภาพมันจะเหลือครอบแค่เนี้ยทุกอย่างเป็นขาวดำและเขาจะใช้สีในจุดที่ต้องการให้คนดูเห็นว่าจุดนี้คือจุดที่เด่นออกมาและจุดที่เด่นออกมามันต้องมีอะไรแต่ในอย่างที่มันสีที่มันเด่นออกมามันเราว่ามันมีนัยแฝงมากกว่านั้นอีกนะเรายังไม่ได้ไปแบบศึกษาเพิ่มแต่เรารู้สึกว่าสัญญาเขาดีเขาเอาประเด็นทางสังคมมาตีความในโรงเรียนได้ฉลาดมากแล้วก็ทุกอย่างในตอนนี้มันจะดูแบบจะดูเวอร์มันจะแบบ oh my god มันเกิดอะไรขึ้นแบบการแต่งตัว acting ของแนนโนหรืออะไรเงี้ยมันจะดูเวอร์กว่าปกติแต่มันดูแปลกใหม่มากมันดูแบบมันดูใช้การองค์ประกอบเสียงได้ดีมากแล้วก็เนื้อเรื่องดีมากโอเคประเด็นที่อยากจะพูดหลังจากดูจบนะครับเรารู้สึกว่าในซีซั่นนี้เนี่ยได้เห็นว่าที่จริงแล้วแนนโนเป็นคนที่มีเมตตาประมาณนึงเลยนะแนโนไม่เคยลงทัณฑ์ใครให้ถึงตายอ่ะไม่เคยทำให้แนโนไม่เคยฆ่าใครตายแนโนจะเหมือนสร้างปัญหาให้หนึ่งปัญหาใหญ่ๆแล้วมึงไปหาทางแก้เองกูไม่ให้มึงตายมึงไปหาทางแก้เองซึ่งพอซีซั่นเนี้ยมันมีตัวละครอย่างยูริขึ้นมาเราเห็นได้เลยว่า แนโนเป็นคนที่ฉลาดแนโนเป็นคนปะวะแนโนฉลาดแนโนจะสอนให้รู้ถึงกรรมที่มึงทำและให้มึงไปแก้กรรมที่มึงจัดการเองอันนั้นเราว่าฉลาดเราว่าฉลาดกว่าการตายเยอะแล้วก็เรารู้สึกว่าในซีซั่นเนี้ยมันจะมีสองตอนสุดท้ายเราจะรู้สึกว่าแนโนจะมีความเข้าใจมนุษย์มากขึ้นที่จริงเราว่าแนโนเข้าใจมนุษย์อยู่แล้วแหละว่ามนุษย์เป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าในซีซั่นเนี้ยแนโนจะมีความเข้าใจว่ามนุษย์อะมันมองปราบเดียวไม่ได้มนุษย์คือสิ่งมีชีวิตที่น่าค้นหามากกว่านั้นมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่มองมุมเดียวไม่ได้คือแนโนเขาจะมีความแบบเข้าใจมนุษย์และจุดนี้แหละที่ทำให้แนโนสามารถแบบจัดการมนุษย์ได้แบบมีชั้นเชิงอย่างหนึ่งที่ดูจบแล้วเราเห็นได้ชัดเลยก็คืออำนาจมันไม่ได้เหมาะกับทุกคนอำนาจมันจะมีประสิทธิภาพและได้ผลกับคนที่ฉลาดและรู้วิธีการจัดการกับอำนาจนั้นที่ถูกต้องอย่างแนโนแนโนเป็นคนที่มีอำนาจในการพิพากษาคนอื่นก็จริงแต่แนโนรู้จักวิธีการใช้อำนาจนั้นตัวละครตัวนั้นหรือคนคนนั้นหรือสิ่งสิ่งนั้นมันเขาทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องตั้งแต่แรกอยู่แล้วแนโนเป็นคนไปมอบบทเรียนให้เขาและให้เขาไปจัดการสิ่งนั้นเองให้เขาไปแก้ปัญหาอย่างนั้นเองนั่นอ่ะคือคนที่ใช้อำนาจได้อย่างถูกต้องแต่บางคนในซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมันมีตัวละครไหนตัวมากในซีรีส์เรื่องนี้ที่มีอำนาจและใช้อำนาจในทางที่ผิดใช้อำนาจในการกดขี่คนอื่นใช้อำนาจในการทำร้ายคนอื่นใช้อำนาจในการสนองความต้องการของตัวเองเนี่ยรู้สึกว่านั่นอ่ะมันสะท้อนหลายๆอย่างว่าอำนาจมันไม่ได้เหมาะกับทุกคนจริงๆอำนาจมันต้องมาพร้อมกับความฉลาดและความพร้อมของคนคนนั้นอำนาจมันเปลี่ยนคนได้เรื่องนี้มันมันจะมีตัวละครที่ทำให้คุณเห็นว่านี่แหละเมื่อคนที่มีอำนาจแต่ใช้อำนาจในทางที่ผิดมันจะเป็นแบบนี้และมันจะส่งผลเสียอะไรบ้าง โอเคนะครับต่อไปจะถึง part ของการแบบว่าวันนี้จะเป็นความรู้สึกที่อ้ำดูจบนะครับแล้วก็มีคำถามอ้ำดูจบว่าก็มีคำถามในหัวอ้ำก็เข้า Twitter อ้ำไปอ่าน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 อ้ำก็รู้สึกว่าโอเคมันแบบว่าตุ้มอ้ำจะมีสามคำถามโอ๊ยแล้วขอข้อความมาสักทีได้ไหม อ่ะคำถามแรกเลยตั้งแต่ดูจบไม่ได้ spoil นะ spoil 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 แนนโนะตายไหมอันนี้เป็นคำถามที่หลายๆคนในโลกโซเชียลแล้วก็หลายๆคนที่ดูซีรีส์ก็ถามเหมือนกันว่าแนนสรุปแนนโนะตายไหมตอนจบแนนโนะตายไหมสำหรับอ้ำในมุมของอ้ำเองนะคนอื่นไม่รู้แต่อ้ำคิดว่าเป็นแบบนี้อ้ำรู้สึกว่าแนนโนะไม่ได้ตายถ้าคุณเห็นตอนจบก็คือเราจะเห็นแนนโนะนั่งอยู่บนเหมือนบนหลังคาแล้วก็มองดูสองคนนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็เรารู้สึกว่าเราเรารู้จักแนนโนะมาตั้งแต่ซีซั่นแรกเราจะเห็นว่าแนนโนะเป็นคนที่ไม่ว่ายูริจะมีแบบซ้อนแผนยังไงยูริจะมาแบบไม้ไหนแนนโนะจัดการได้หมดเรารู้สึกว่าตัวแนนโนะฉลาดกว่านั้นเยอะแล้วเรารู้สึกว่าที่แนนโนะทำแบบเนี้ยที่ให้ยูริเนี่ยได้ได้ดื่มเลือดตัวเองเข้าไปเราว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่แนนโนะวางแผนไว้แล้วคือเหมือนแนนโนะอยากจะเห็นว่าเมื่อมนุษย์ได้รับอำนาจมนุษย์จะใช้อำนาจแบบไหนอย่าลืมว่าทุกคนก็รู้ว่าแนนโนเป็นอ่าลูกซาตานก็ได้แนนโนเป็น แนนโนเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่คนแนนโนไม่มีความรู้สึกแนนโนไม่มีไม่ได้มีกิเลสแต่มนุษย์มีสิ่งนั้นมีรักโลภโกรธหลงมีอิจฉาริษยามีโกรธมีทุกอย่างเมื่อมนุษย์ได้รับอำนาจที่เทียบเท่ากับแนนโนเข้าไปอ่ะมนุษย์จะใช้อำนาจนั้นทำอะไรเราว่าแนนโนไม่มีทางตายแนนโนเป็นคนฉลาดมากกว่านั้นเราว่าแนนโนไม่ได้ปล่อยตัวเองตายง่ายๆแค่นี้หรอกต่อไปอีกคำถามหนึ่งหรือซีรีส์จะเอายูริมาแทนแนนโนเรามีคำถามนี้ในช่วงช่วงเปิดตัวของยูริแรกๆแล้วพอเราได้เห็นปมของยูริเราก็รู้สึกว่าตอนแรกเราเข้าใจแต่พอมาสักพักหนึ่งรู้สึกว่าไม่ละมึงอะเกินไปมึงเป็นคนที่ใช้อำนาจในทางที่ผิดเกินไปละยูริจะมาแทนแนนโนได้ไหมตัวเราคิดว่าไม่มีทางได้แน่นอนยูริมันจะมาแทนแนนโนได้ยังไงยูริถึงแม้ได้ได้กินเลือดเข้าไปอะแต่ยูริเป็นคนนะทุกคนเริ่มแรกมาด้วยการเป็นมนุษย์พอยูริได้รับอำนาจที่ได้ดื่มเลือดแนนโนเข้าไปยูริจะเป็นตัวละครที่ทำทุกอย่างด้วยความแบบความใจร้อนอะแบบมันมันมันเหมือนมันฉลาดนะแต่มันไม่ฉลาดมันไม่คิดมันโง่แต่ถามว่าเราชอบตัวละครนี้ไหมเราชอบนะมันเหมือนเป็นตัวละครที่มาเพื่อให้ตัวละครที่ทำให้แนนโน coming of age อะมันทำให้แนนโนได้มาฉุกคิดว่าเอ้ยหรือบางทีกูทำเกินไปจริงๆวะกูเล่นแรงไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่อียูริก็คือเกินเบอร์ค่ะอย่าฆ่าค่ะอียูริอะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งประเด็นสุดท้ายเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ยูริเนี่ยได้กินเลือดของแนนโนเข้าไปเราว่าแนนโนวางแผนแล้วอะเราว่าแนนโนวางแผนทุกอย่างแล้วอะหมายถึงว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่กินเลือดแนนโนแล้วมันคนนั้นจะกลายมีพลังเหมือนแนนโนอย่างที่บอกว่าแนนโนเหมือนงูพิษในสวนเอเดนที่จะยื่นแอปเปิล ให้กับคนที่ต้องการอยู่แล้วเหมือนแนนโนยื่นอำนาจเนี่ยให้กับคนที่ขาดอำนาจยื่นไปให้แล้วอะตัวละครเราเนี่ยจะทำยังไงและที่เราเห็นไอ้มุมที่แนนโนมองจากข้างบนลงมามัน relate ได้ว่าตัวละครแนนโนเป็นตัวละครที่จะสังเกตแล้วก็มองการกระทำของมนุษย์อยู่แล้วนั่งอยู่เหนือกว่ามองลงมามันก็เห็นได้ทันทีเราจริงๆว่าสรุปใครเป็นผู้คุมเกมนี้อยู่และแนนโนอาจจะกลับมาพิพากษาอีกสองตัวละครนั้นก็ได้ใครจะไปรู้ นี่ก็เป็นความรู้สึกของอ้ำหลังจากที่ดูซีรีส์เรื่องอ่าเด็กใหม่ Girl from Nowhere The Series Season สองนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถเข้าไปรับชมได้แล้วนะครับใน Netflix นะครับ แล้วก็อยากจะสนับสนุนให้ดูของแท้กันนะ เพราะเราเห็นของเถื่อนแบบมาแบบมาไวมากเลย ไปดูของแท้กันนะครับใน Netflix ใครแบบว่างบไม่ถึงจริงๆสมัคร เก้าสิบเก้า บาทเหมือนเราก็ได้เราก็สมัคร เก้าสิบเก้า บาทดูใน Netflix นะครับพอเก้าสิบเก้า บาทบางคนก็มีเนาะสนับสนุนเขาหน่อยคนนานๆทีซีรีส์ไทยจะมีซีรีส์ที่นอกกรอบแล้วก็ดีๆแบบนี้นะครับไปสนับสนุนของแท้กันเยอะๆนะโอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้อ้ำด้วยนะครับใครกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลาอ้ำลงคลิปใหม่ๆมันจะได้ เดี๋ยว เดี๋ยวอ้ำมานะครับ ใช่ครับ
แนนโนนะคะ ฝากตัวด้วยนะคะ